ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP เจ็ดร้อยสามสิบสอง ตอน ลูกสาวหลวงปู่สวงที่ให้พร้อมปานดำ บรรดาผู้คนที่ไปกราบหลวงปู่สวง รวมถึงคนที่เรียกตัวเองว่าลูกศิษย์หลวงปู่สวง ต่างก็มีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะขอในเรื่องของความเจ็บป่วยที่เป็นอยู่ หรือว่าอับจนในเงินทอง แต่ที่ดูๆแล้ว ส่วนมากมักจะหวังในสิ่งเดียวกันนั่นก็คือการขอหวย ซึ่งต่างกับหมอไห่ที่บอกกับหลวงปู่ว่า อยากได้ปัญญา เป็นคำตอบที่ทำเอาหลวงปู่ถึงกับถอยหลังเลย แล้วหลวงปู่ก็บอกว่า กูจะให้มึงได้ยังไง ต่อมาหมอไห่คนนี้ที่หลวงปู่สวงได้ถ่ายทอดวิชาสมุนไพรให้สอนดูต้นไม้ สอนแม้กระทั่งต้องไหว้ต้นไม้ ต้องขอโทษ ขอขมา แม้ว่าต้นไม้ต้นนั้นเกิดมาเพื่อมาเป็นยารักษาคนอยู่แล้วก็ตาม แต่เราต้องขอโทษ ต้องไหว้ และต้องขอโทษพระแม่ธรณีทุกครั้งที่จะขุดต้นไม้ต้นใดขึ้นมา จนต่อมาหมอไห่ได้รักษาผู้คนในละแวกประโคนชัย หายได้อย่างน่าอัศจรรย์ ชาวบ้านจึงให้ฉายาว่า หมอไห่หมอเทวดา และก็มีอีกเรื่องราวหนึ่งที่หมอไห่เสียใจมากที่สุดในชีวิต จนไม่อาจจะลืมเลือนได้ นั่นก็คือ ตอนที่หมอไห่และครอบครัวต้องสูญเสียลูกชาย เนื่องจากตกน้ำ ทำให้ช่วงนั้นหมอไห่แทบคุมสติตนเองไม่ได้ รู้สึกเคว้งคว้างไปหมด จนหลวงปู่ทนเห็นหมอไห่อยู่ในสภาพนั้นไม่ไหว จึงได้พาหมอไห่ไปจุดธูปขอลูกที่วัดบ่อทอง และบอกหมอไห่ว่าให้ตั้งจิตอธิษฐานเอา แล้วไม่นาน หมอไห่ก็ได้ลูกสาวจริงๆ ที่คลอดมาพร้อมกับรอยที่หลวงปู่สวงประทับตราให้ ในวันที่ลูกสาวคนนี้คลอดออกมานั้น หมอไห่บอกพยาบาลว่า หลวงปู่สวงท่านประทับตราให้ลูกผมที่เท้าขวา พยาบาลถึงกับตกใจ และถามหมอไฮกลับว่า รู้ได้ยังไง ว่าเด็กมีปานดำที่ขาขวาจริงๆเรามารับฟังเรื่องราวจากปากของแม่หมอน้อยตอนที่หลวงปู่พาหมอไฮแม่หมอน้อยและตาดาไปขอลูกที่ได้เล่าถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นกันเลยครับ แกขอลูกกับหลวงปู่แล้วหลวงปู่บอกว่าที่ว่ามีปานอะไรที่ให้เป็นปานที่ขาอะไรอ่ะ
อืมน้องมุกไงฝ่าเท้าดำไง
เหรอฝ่าที่ฝ่าเท้าเลยเหรอ
จ้า
อืมอ่ะอย่างนั้นเราลองเล่าซิว่าตอนที่หมอหมอให้ไปขอยังไงนะ
ก็แม่หมอก็ไปด้วยตาดาก็ไปด้วย
เออเออเออ
หลวงปู่ก็ไปด้วยไปที่บ้านบ่อทองเป็นวัดโบราณเข้าไปลึกนะ
อืม เหรอ
ไปนอนสักคืนหนึ่งหลวงปู่ก็ไปด้วยตาดาแม่หมอน้อยแล้วก็ปู่ไฮขับรถเนาะ
อืม เออแล้วนึกยังไงไปขอยังไงอ่ะ
หลวงปู่ก็ชวนไปไง
อ๋อหลวงปู่นั่งรถไปด้วยเหรอไปด้วยกันเหรอ
อ่ะหลวงปู่ตาดาเป็นวัดโบราณ
อืม เออ
อืม
อ๋อไป
ไปสี่คนเลยแหละ <laughs> แม่
อ๋อไปในรถสี่คนเลยเออ
แม่หมอด้วยไง
เออ แล้วหลวงปู่นี่ชี้ทางชี้ทางไปเรื่อยเลยเหรอ
พาไป ใช่ใช่ใช่เราก็ไม่รู้จักเนาะท่านก็ชี้เรื่อยๆเนี่ยพอไปถึงวันนี้พอค่ำปุ๊บ
เออ เออ อืม
เอ่อไปค่ำปุ๊บก็ไปรื้อนู่นรื้อนี่เขาแล้วก็ให้แม่หมอไปนอนในห้องอะไรเงี้ยท่านก็สั่งเนาะ
เหรอ อ่าแล้วก็กับคงกับคงกับข้าวกินยังไงกันน่ะ
เออไหม ก็ก็ไม่ได้หิวหรอกไม่นึกข้าวนึกอะไรหรอกเหมือนหลวงปู่นั่นแหละเนาะ
เหรอ เหรอ
อืมไม่ได้นึก เออเหมือนกับอิ่มนะเหมือนอิ่มอยู่กับหลวงปู่แล้วอิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะเนาะ
อืม อืม แล้วแล้วหมอไฮเป็นคนบอกขอหลวงปู่เหรอ
เออ มันแค่เราคิดสองคนอยากได้ลูกลูกกับหญิงกับชายก็ให้ได้เพราะเราไม่มีเนาะ
คิด เออ อืมอืม
เออแม่ปู่ก็พาไปแล้วแล้วก็เห็นมีกล้วยแล้วก็ผลไม้ลงไปมันมีถ้ำเดี๋ยมันเป็นโบสถ์โบราณลงไปในโบสถ์นั่นแหละ
เออ อืม เหรอ
หลวงปู่พาลงไปกราบไม่รู้มันจำไม่ได้วัดอะไรมันลึกลับนะเหมือนไม่ใช่เหมือนเราไม่เคยไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม เหรอ
แต่ก็พออืมขอเสร็จเช้าแล้วก็พากันกลับบ้านแล้วทีนี้หลวงปู่ก็มาด้วย
อืมอืม
อืม
เออ
แต่ก็มากเดินตัวเปล่านี่แหละหลวงปู่เนี่ย
เหรอ
แต่พอมาขึ้นรถปุ๊บน่ะ ท่านก็ยื่นรูปท่านนะให้เขาท่านควักในอกน่ะ
เออ
หยิบปุ๊บ เราก็ช็อกกันเนาะ
เหรอ
เราก็ตะลึงเนาะ
อืม
ภาพถ่ายรูปถ่ายเนี่ยที่รูปมีรูปมีรูปพระเต็มยศไงที่ว่าไม่ได้ใส่อะไรจีวรชุดหนึ่งเลย
อืม อื
เนี่ยภาพที่เคยลงนะ
ม
นั่นแหละเต็มยศนั่นแหละให้แล้วก็แล้วก็กอดเลยเนาะภาพอะเนาะ
เออ เออเออเออ
ก็กลัวตกแจกไงเนาะบอกเพราะว่าไม่ใหญ่ไง
เออ อ๋อ อ๋อใส่กรอบด้วยเหรอ
เอามาจากวัดนั่นหรือมั้งเนาะ
ใส่กรอบด้วยเหรอ
โอ้ใส่กรอบด้วย
เหรอ
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
อืม มันเป็นรูปหลวงปู่เลยเหรอ
รูปหลวงปู่ชุด ชุดจีวรเต็มยศ
เหรอ
น่าจะเอามาจากวัดนั่นแหละ
อื
นั่นแหละ
ม
แค่นั้นแหละก็ไม่มีอะไร
อืม
พอไม่นานน้องมุกก็เกิดไง
เดี๋ยว แล้วแล้วแล้วหมอไฮรู้ได้ไงว่าเออต้องมีปานที่ขามีปานที่อะไรหลวงปู่บอกเหรอ
พอ พอ ก็หมอก็ต้องสื่อรู้เลยน่าจะโบกนั่นแหละเนาะไม่งั้นแกจะรู้นี่เอาก็เขาก็นั่งทางในได้อยู่แล้วหลวงปู่น่ะ
เหรอ
ปู่ไฮนะ ปู่ไฮเขาก็รู้เขาสื่อถึงกัน
อ๋อ อืม
เขาดูนะถ้าเด็กคนนี้คลอดมามีมีดอกบัวนะมีมี ตอนแรกตอนคลอดนี่คือใบบัวเนาะใบบัวใบ ใบอะไรนะเขาเรียกใบต้นโพใบโพมาเลยแล้วพอเราคลอดเสร็จแล้วก็
เออเออ เออ
ลุกขึ้นดูดูที่ฝ่าเท้าเออใช่จริงๆเล็กนิดเดียวเพราะทุกวันนี้ใหญ่
เหรอ เหรอ เออเหรอมัน
โอ้เมื่อก่อนออกไม่ได้นะหมอเขาจะผ่าแล้วเพราะอายุเรามากไง
อืมอืมอืม
อายุสี่ห้าแล้วตอนนั้นน่ะท้องน้องมุก
เหรอ
พอหมอก็ไปนั่งกินแตงโมกันนะเพราะเด็กไม่กลับหัวไงมันนั่งภาวนานายมุกอ่ะ
เหรอ
มันนั่งภาวนาในท้อง
<laughs>
เขาจับไปก็ว่าเขาว่าเด็กเฟดไอ้เราก็
อ้าวเหรอ
ดีใจเนาะ อ่ะ หัวข่าวสองอันก็เฟดแล้วเนาะ
เหรอ
เออมันนั่งมันไม่กลับหัวหมอก็ไปนั่งกินแตงโมคุยกันคุยไปคุยมาแล้วก็ ไม่อยากผ่านอ่ะเราเราก็เลยคุยกับหลวงปู่หลวงปู่ถ้าให้เด็กคนนี้เกิดมาได้ดี
อืม
ร่ำรวยมีเงินมีทองก็ ให้หนูคลอดได้นะก็เรียกหลวงปู่มาหมอมารับลูกเลยนี่มันมหัศจรรย์ของเขานะนี่
เหรอ เหรอ
นี่มหัศจรรย์จริงๆเขาไม่เคยเล่านะเล่าไม่ได้เพราะของพวกนี้เขาไม่เชื่อ อันนี้เกิดจริงๆนะเราเรียกหลวงปู่เลย
อืม อืม
อย่าพา เด็กก็คลอดมาหมอก็รับหัวเด็กมันเป็นยังไงมันออกได้ขนาดนี้เลยก็ว่า
อืม เออ
ตะลึง
ไอ้น้องมุก
เขาเตรียมจะผ่าเราแล้วพอเด็กไม่ออก
น้องมุกนี่คนแรกว่ะเนี่ย
นี่คนสุดท้ายแล้ว
อ๋อน้องมุกคนสุดท้ายเหรอ
นี่แหละเป็นเรื่องเลยค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ยังยังที่ที่ขาก็ยังมีเหรอ มี
ยังดำปีขูดไม่หาย
<laughs>
เออช่วงนี้เขาไปพัทยา
เออ นั่นแหละโทรโทร
มีคนเหมารถไป
บอกว่าเออลุงลุงอูก็ขอรูปขาหน่อยที่เป็นเป็นปานอ่ะ
เออคือ
<laughs> เออ
ให้เขาว่างก่อนเนาะ
จะได้มีเออยืนยันภาพนี้เออ
เออ เออ นั่นแหละ
อืม
เออเรามีภาพอยู่นะแต่ก็อยากได้ปัจจุบันเนาะเดี๋ยวเขา
เออลอง เอ อภาพเก่าก็ได้ภาพเก่าก็ได้ภาพใหม่ก็ได้ได้ได้หมดอ่ะ
เวลา
อืม
เวลามันนั่งทำอะไรเนาะเราก็แอบถ่ายเนี่ยมันมันเต็มเลย
<laughs>
แต่นี้ก็อยากให้เขาอยากให้เขาถ่ายมาแต่อาจจะขับรถอยู่
อืม เออ เออให้มันเสร็จก่อนวันนี้ให้วันนี้ตอนไหนก็ได้ให้มันว่างเย็นเย็นก็ได้
ไม่ได้วันนี้แหละวันนี้แหละให้เขาให้เขาถึงที่พักเรียบร้อยเนาะ
เออ เออเออ เออ อืมอืม
มันจะได้สวยงามไง
เออใช่ใช่แล้วตอนนี้เรื่องนวดเป็นไงบ้างมีคนนวดเยอะไหม
โอ้โหเยอะเยอะจนปฏิเสธเนี่ยขนาดไหนอ่ะ
เหรอ โอ้โหเนี่ยเห็นไหมหัดเทวดาแม่หมอน้อยเลยไม่ว่างเลย
มัน ทั้งพระทั้งเจ้าไม่ละเว้นหมด <laughs> ทั้งพระทั้งเจ้า
ฮะ อ้าว เหรอ
นวดได้หมด
โอ้
โอ้ย
ต้องขอก่อนต้องขอ
ท่านเจ้าคุณทั้งนั้นเลยท่านเจ้าคุณทั้งนั้นเลย
อืม เหรอ
โอ้ยไปไปไหนไม่หายก็มาหาแม่หมอก็สุดท้ายหายพอดีพอดีจังหวะจะหายกับเราเราก็พูดอย่างนั้นเลยเนาะแต่เขาคงรู้เลย <laughs> เราอย่าอย่าอวดไงเราก็บอกอีจังหวะมันจะหายพอดีเนี่ยแค่นั้นเลยเราอย่าไปอวดเพราะว่าอันตราย
อืม <laughs> เอ อ อืมใช่ อืม อืมอืมอืม
เพราะอวดแบบมันก็ลองเราเนาะ
เออเออนี่แม่หมอ
นั่นแหละ
ว่ายังยังจำได้ก็เมื่อก่อนที่ว่าที่จะทำไอ้โรงอะไรที่ว่าคนพักรักษาเนี่ยทางบ้านเนี่ยไม่ได้ทำเลยเหรอ
หึ
ที่ว่าเป็น
ยัง
ที่ที่เป็นเออตั้งแต่หลวงปู่มาทำเสาเด่ไว้กี่ต้นนั่นน่ะ
เจ้าทีนี้หลวงปู่บอกว่าฉันไม่ชอบดังฉันชอบสงบถ้าฉันให้ทำปานนี้เสร็จไปแล้วว่ะ
อืม เหรอ
ก็ขอไว้ถ้าไม่ให้ทำหนูจะทำเป็นร้านเล็กๆทำเป็นขายพวกกาแฟกาแฟเครื่องดื่มคนไข้มาก็ได้กินแม่ก็ว่างี้ก็ปู่ว่าโอเค
เหรอ
อนุญาต แค่สองแสนก็เสร็จแล้วท่านพูดอย่างนี้
อืม
ก็รอหน่อยเนาะเพราะท่านไม่อยากให้มาวุ่นวายมาขี้มาเยี่ยวฉันไม่ชอบฉันชอบสงบ
เออ ใช่ใช่ใช่
ใครไม่เข้าใจก็ช่างเธออยู่อย่างนี้แหละเหรียญที่เราสร้างก็ยังอยู่ทั้งหมด
อืม
ปล่อยไม่ได้ถ้าปล่อยได้เงินมาเราจะสร้างเราเราตั้งไว้อย่างนั้นน่ะแต่ดี
อืม
ไม่ปปล่อยไม่ได้ปูไม่ให้ทำผู้ปูขัดขวางเลย
อ้าว แล้วมีเหรียญอะไรที่ว่าเหรียญที่ทำตอนนั้นน่ะอะไรอ่ะ
ก็รุ่นสองไง
อ๋อ
เล็กๆสวย
ทำใหม่ทำใหม่อีกเหรอ
เออรุ่นสอง ไม้ก็รุ่นนั่นแหละองค์ละร้อยนั่นแหละแต่มันมีกรอบมีกรอบก็เลยสามร้อยก็เลยว่ามีพระบอกว่าให้อาตมาไหมแวะไปแจกกฐินให้องค์ละร้อย
เออ อืม อืม
เอาไปละร้อยองค์ก็เงียบไม่เห็นให้
อุ้ย
กล่องละร้อยห้ากล่องสบายไปเลยบอกท่านไม่ได้ไปขายฉันไปเก็บเอาเอาก็แล้วไปอ่ะยกให้ไป
โอ้ ห้า ห้า ว่าแล้วท่านไม่ไม่ให้ให้ทุนเรามั่งเลยเหรอ
ไม่ให้เลยจ้าไม่เป็นไรหรอกแล้วก็
ว่า อืม
ไปเถอะ ฉันบอกฉันไม่ได้ใช้ฉันเอาไปแจกอ้าวเงินกฐินตั้งเป็นล้านเอาไปไหนหมด
อืม อ้าว
เออ
ว่า
แล้วไปเนาะ นี่แหละไม่ใช่ยังไม่ใช่ง่ายนะ ก็เลยแม่หมอก็เลยไม่สร้างไม่ปล่อยอยู่อย่างนั้นแหละพระ
อืม
เก็บไว้ไปเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยมีเงินมีโชคเก็บไป
จากการที่ได้ใกล้ชิดกับหลวงปู่สวงมากเป็นพิเศษอีกท่านหนึ่ง และมีข้าวของของหลวงปู่เยอะมาก
ครับ มาดูกันอีกทีชัดๆนะครับ นี่ก็คือแร่หินเหล็กไหล ที่องค์หลวงปู่สวง ท่านได้มอบไว้ให้กับแม่หมอน้อยนะครับ ครับ และถัดมาก็คือสิ่งมงคลอันดับที่สอง นะครับ นี่ก็คือ หินลูกแก้วที่หลวงปู่สวงท่านได้มอบไว้ให้กับแม่หมอน้อย เห็นแม่หมอน้อยบอกว่าเวลามีความทุกข์ความอึดอัดยุ่งยากลำบากใจก็จะมานั่ง
ขอพลัง
มาลูบมาขอ
พลัง
นะฮะ ก็จะทำให้มีพลังเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับ หินลูกแก้วนี้ หนักครับ ผมลองยกแล้วยกไม่ไหว
น่าจะเป็นหกสิบนะ
น่าจะเป็นหกสิบกิโลนะแม่หมอน้อยบอกแต่
ยกได้
ท่านแปลกใจไหมครับ หลวงปู่สวง ท่านตัวไม่ใหญ่นักท่านอุ้มมายังไงจากต่างจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งข้ามมาจังหวัดนี้ นะฮะนี่คือของมงคลชิ้นที่สองและถัดไปครับ อันดับที่สามมีทั้งประคำทั้งด้ายสายสิญจน์ผ้า ขาว ต่างๆที่หลวงปู่ท่านเคยใช้นะฮะ อาจจะของสิ่งนี้ผม นิยามเอาว่า คงจะเรื่องกันเสนียดจังไรพูดผีปีศาจอะไรพวกนั้นล่ะครับ
ในคลิปหน้า เราจะมาคุยกับแม่หมอน้อยถึงจุดประสงค์ที่สร้างพระผงหลวงปู่สวงที่ใช้มวลสารในครั้งสมัยที่หมอไห่ได้เก็บรวบรวมเอาไว้ให้ท่านได้เช่าบูชากันครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ